สุจิปุลิ วินิมุตโต กถังโส บัณฑิโตภเว สุจิปุลิสุสัมปันโน บัณฑิโตติ ปวุจจติ เว้นวิจารว่างเว้นสดับรู้ เว้นที่ถามอันยังไปรู้ เว้น เล่าลิขิต สังเกตว่าง เว้นนา เว้นดังกล่าวว่าผู้ปราดได้หรือมี ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม เจ็ดค่ำ เดือนเจ็ด พุทธภาษิตที่นำมากล่าวตอนต้นนั้นก็คือ เรื่องของ การศึกษาและ ความรู้ การศึกษาความรู้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า องค์แห่งความเป็นพหูสูตร สุก็คือย่อมาจากสุตะ หมายถึงการตรับตรับฟัง อย่างที่ท่านสาธุชนกำลัง เปิดคลื่นรับฟังรายการธรรมะตอนเช้าอยู่ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นสุตะ จิย่อมาจากจิตตะหรือความคิด ฟังแล้วคิดพินิจไตร่ตรองใคร่ครวญพิจารณาปัญญาจึงจะเกิดขึ้น ปุมาจากคำว่าปุจฉา ปุจฉาหมายถึงการถาม การถามนี่เป็นหนทางให้เกิดปัญญา หากถ้าหากว่าเรามีความคิดมีความสงสัย ไม่รู้ไม่ถามความรู้ก็จะไม่เจริญงอกงามเกิดขึ้น แต่เมื่อถามผู้รู้มีครูบาอาจารย์มีนักปราชญ์ ท่านถามเราถามท่านท่านตอบเราก็จะเกิดความรู้ขึ้นมา นี่ความรู้เกิดจากปุจฉา ส่วนคำว่าลิมาจากลิขิต เมื่อมีความรู้เกิดขึ้นแล้วก็มีการบันทึก อย่างที่นำมากล่าวอยู่ บ่อยๆเนืองๆว่า จำขึ้นใจในวิชาดีกว่าจดจำไม่หมดจดไว้ดูเป็นครูสอน ทั้งจดจำทำวิชาให้ถาวร อย่านิ่งนอนรีบจดจำมันทำเอ่ย ทั้งจดทั้งจำสุจิปุลิ นี่คือทางเกิดของ ปัญญา วันนี้เหตุที่นำเรื่องของการศึกษามากล่าวกับท่านผู้ฟังก็คือ ที่วัดบ้านสวน อาตมาภาพก็มี รายการแสดงธรรมงานศพ ศพนี้พิเศษสักหน่อย สำหรับ คน แถวบ้านสวน แถววัดบ้านสวน ก็คือผู้วายชนนี้ชื่อ น้องรวงข้าว เป็น เป็นคนที่อยู่ใกล้บริเวณวัด ตั้งแต่เด็กๆแล้ว อาตมาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน เธอก็จะใส่บาตรเป็นประจำตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ แล้วตอนนี้ ตอนที่เสียชีวิตนี่อายุยี่สิบสี่ ก็เรียนจบราชภัฏครูที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กำลังเริ่มฝึกสอนที่อำเภอพุนพิน แล้วก็กำลังจะสอบเพื่อ เป็นครูต่อไป แต่ว่า เมื่อ วันที่หกที่ผ่านมานี่ประสบอุบัติเหตุ โดนรถชนที่หน้าโลตัสเอ็กเพรส ที่ควนขนุนเนี่ย เป็นรถกระบะมาชน ก็ญาติพี่น้องก็มีความเศร้าโศกเสียใจ และที่บอกว่าเป็นกรณีพิเศษหมายถึงว่าความรู้สึกของญาติโยมและผู้คนแถวนี้ วันรดน้ำศพนี่คนมาเยอะมาก จนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า งานนี้คนมากว่างานคนเต้าคนแก่แล้วนะ เหตุไรจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าอุปนิสัยของผู้วายชนน้องรวงข้าวชื่อจริงก็คือนางสาวอาทัยรัตน์จันทิกาแก้ว เป็นเด็กที่มีความเรียบร้อย เป็นผู้ที่มีความอ่อนโยนนิสัยดีมากแล้วก็เรียนเก่ง คนรู้จักจำนวนมาก เนี่ย วันนี้ก็เลย จะนำเรื่องของความเป็นครูคุณธรรมของความเป็นครูมากล่าวกับท่านผู้ฟังเพราะว่า ผู้จากไปนี่เธอก็ตั้งใจที่จะเป็นครูอยากจะเป็นแม่พิมพ์ของชาติ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องจบลงเมื่อชีวิตเราดับ หมายถึงว่าชีวิตของของเธอผู้นี้ดับลง ความตั้งใจต่างๆซึ่งเป็นความตั้งใจดี ที่จะทำหน้าที่ ก็หยุดลงไปด้วย คำว่าครูนี่เป็นความหมายของผู้ที่จะทำประโยชน์ คือทำคนให้เป็นคน ทำคนไม่ดีให้เป็นคนดี หรือว่าทำคนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น ในทางศาสนาก็บอกว่า ทำผู้ที่มีอวิชชา หรือความมืดบอดให้เกิดความสว่างไสวขึ้นหมายถึงว่าเกิดปัญญาขึ้น การให้ทำเป็นทานถือว่าเป็นการให้สูงสุด อย่างมีพุทธภาษิตรองรับว่าสัพพทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูนี่ ความตั้งใจจริงก็คือต้องให้สิ่งที่ดีที่ดีที่สุด แม้ว่าจะเป็น วิชาการความรู้สาขาต่างๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมแต่ว่าในความเป็นครู หรือว่าแม่พิมพ์ของชาติพ่อพิมพ์ของชาตินี่บทบาทสำคัญ ก็คือต้องการ ให้เกิดสติปัญญาพัฒนาการของเด็กและเยาวชน หรือผู้ที่เป็น นักเรียนนักศึกษา มีอนาคตที่ดี อันนี้คือคุณลักษณะของความเป็นครู ซึ่งตรงกับคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสเอาไว้ ว่า หลักธรรมในความเป็นครูก็คือกัลยาณมิตรธรรมกัลยาณมิตรตา ความเป็นกัลยาณมิตร แม้แต่ท่านพุทธทาสก็ กล่าวสอดรับกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นบรมครู การสอนของพระพุทธเจ้านี่มีสองลักษณะ ก็คือขังคอกกับให้บินไป ถ้าทุกฟังฟังต่อนะ เพราะว่ามันต้องขยายความ ขังคอกกับให้บินไปนี่ หมายถึงว่า ลักษณะ ของคนเป็นครูก็คือบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น พระพุทธองค์ก็ได้ แบ่งออกเป็นลักษณะว่ามนุษย์ในโลกนี้ ที่เป็นเปรียบเสมือนสัตว์อ่อนๆก็คือด้อยความรู้วิชาความรู้ ประเภทนี้ต้องขังเอาไว้ ขังเอาไว้ก่อน และสัตว์ประเภทที่พอมีปัญญาแก่กล้า ก็ต้องปล่อยให้บินแต่ให้บินไปถูกทิศถูกทาง ที่ว่าขังคอกคอกนี้ไม่ใช่ว่า เล้าเป็ดเล้าไก่คอกหมูคอกวัวคอกควายนะท่านว่า <laughs> ก็ว่าขังคอกคือให้อยู่ในวงกรอบของศีลธรรมความดี เหมือนกับว่า เด็กชั้นอนุบาลประถม มัธยม อันนี้เขาบาง เรื่องบางอย่างยังคิดเองไม่ได้ ก็ต้องวางกรอบระเบียบ กฎระเบียบของกติกาของโรงเรียน ของสถานศึกษา ให้ชัดเจนและเข้มงวด นี่ท่านผู้ฟังก็พอจะนึกภาพออก ว่า เด็กระดับ ปฐมภูมินี่ ก็มีกรอบระเบียบที่มากกว่า ระดับอุดมศึกษา ถ้าเป็น ของผู้ใหญ่นี่บางอย่างก็ปล่อยให้คิดเองให้เรียนเอง หรือว่า มีอิสระมากกว่าเพราะโตแล้ว แต่ว่า ผู้ที่เป็น ยุวชนเยาวชนยังมีปัญญาน้อยก็ต้องขังคอกเอาไว้ก่อน คอกคือกรอบของศีลธรรม เพื่อป้องกันให้เขาไม่ตกอบาย ไปเป็นคนพาลคนร้ายเป็นสัตว์ร้ายของสังคม <laughs> นี่ที่เรียกว่าอบายเลยต้องมีกรอบ ทีนี้พอ เติบโตขึ้นไป มีความรู้ที่จะพึ่งพาตนเองได้ คุณธรรมศีลธรรมก็จะเจริญขึ้น มนุษย์ก็สามารถที่จะ คิดในสิ่งที่ดีได้เอง แล้วก็เริ่มที่จะสั่งสมเรื่องบุญกุศล พอสั่งสมแล้วบางคนก็ ทำได้ถูกหมายถึงปฏิบัติถูกว่าควรจะทำหน้าที่อย่างไร แต่บางคนก็ปฏิบัติไม่ถูก ไปยึดติดในคุณความดี เป็นปัญหาขึ้นมาอีก เรื่องนี้ หลวงปู่พุทธทาสหลวงพ่อพุทธทาส ท่านก็สอนเอาไว้เหมือนกัน ว่าบางครั้งต้องทำความเข้าใจว่า บุญบาปนี่เป็นเพียงธรรมชาติ หรือความรู้ที่เรามี เป็นของที่ มีได้เสื่อมได้ไม่ควรยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้นแม้แต่คุณของความดี อย่างที่ท่าน ได้แต่งกลอนเอาไว้ดีมากที่บอกว่า บุญนี่ สิ่งนั้นเป็นเสมือนของเกลื่อนกลาด ที่เป็นบาปเก็บกวาดทิ้งใต้ถุนคืออะไรไม่ดีทิ้งไปอย่าเอา ที่เป็นบุญมีไว้เพียงเจือจุน ใช้เป็นคุณสะดวกได้คล้ายรถเรือ หรือบ่าวไพร่มีไว้ใช้ใช่ไว้แบก กลัวตกแตกใจสั่นประวันเหลือ เรากินเกลือใช่จะต้องบูชาเกลือ บุญเหมือนเรือมีไว้ขี่ไปนิพพาน มิใช่เพื่อไว้ประดับให้สวยหรู เที่ยวอวดชูแบกไปทุกสถาน หรือ ลอยล่องไปในโลกโอกกันดาร ไม่อยากข้ามขึ้นนิพพานเสียดายเรือ อันนี้ขออธิบายขยายความอีกนิดหนึ่ง ประการแรกที่บอกว่าบาปนี่เก็บทิ้งใต้ถุน ก็คืออะไรไม่ดีอย่าไปทำ <laughs> สิ่งใดที่เป็นกุศลนั้น ทิ้งไปหมดไม่เอา ส่วนบุญเมื่อทำแล้วนี่ ก็ทำเพียงเพื่อว่า ให้ชีวิตของเรานี่อยู่สุขสะดวกสบาย เพียงเจือจุนนี่ แม้แต่บุญนี่ก็ให้เพียงพอ ไม่ได้เป็นคนบ้าบุญจนเกินไป <laughs> มีนะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังก็คงจะเห็นคนที่บ้าบุญ ใช้คำว่าบ้าเลยนะ คือบางครั้งบางคราวกำลังตนเองกำลังทรัพย์ มีจำนวนจำกัด แต่พอศรัทธาเกินกว่ากำลังทรัพย์ ก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อทำบุญ เนี่ยเราก็เคยเห็นตัวอย่างมามากมายอันนั้นเป็นจัดประเภทบ้าบุญเกินไป แต่ว่าท่านบอกว่าทำเพียงพอดี ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องทำบุญเนี่ยต้องทำแต่ไม่ทำไม่ได้ ต้องทำ ทำอย่างไรไม่เกินตัว จึงจะพอดี เพราะเปรียบเสมือนเรามีของใช้ ต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวก คล้ายมีรถมีเรือ ก็ไว้เพียงเพื่อการเดินทาง ไม่ใช่เอามาแบกไว้ คนรับใช้นี่ ไม่ใช่มา เชิดชูประคบประหงมไว้แต่ว่ามีไว้เพื่อใช้งาน นะ หรือเกลือท่านบอกว่า เกลือนี่มีไว้เพื่อใส่แกงใส่กับข้าวใส่อาหารปรุงอาหาร ไม่ใช่ว่าเอาเกลือมา บูชาไว้เหนือหัวมา ทูลเทิดทูนเอาไว้ หรือเรือท่านบอกว่าเรือนี่ มีไว้ขี่ไปนิพพาน ก็เหมือนบุญนั่นแหละ คนเราจะไปสู่ทางเจริญได้ก็ต้องมีบุญรักษา มีบุญที่จะนำพาไปสู่เรื่องของกุศลต่างๆ ไม่ใช่ว่า ทำบุญแล้วเพื่อประกาศ ทำบุญไว้เพื่อ ภูมิอกภูมิใจกระยิมยิ้มใจว่าเราดีกว่าคนอื่นอย่างนั้นไม่ใช่ แต่บุญนี้มีไว้เพื่อ ให้เป็นตัวสนับสนุน ให้เราไปสู่ มรรคผลนิพพานต่อไปอันนี้คือความหมายที่ท่าน แสดงเอาไว้ในเรื่องของคุณธรรมความดี ฉะนั้นคุณธรรมศีลธรรม ที่ควรสอน ให้กับผู้อื่นในฐานะที่ เราเป็นครู พ่อแม่ก็เป็นครู นี่พระคุณเจ้า แม้ว่าจะไม่เป็นพระครูแต่ว่าบางรูปบางท่านทำหน้าที่ สอนครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ก็ถือว่าเปรียบเสมือนครู ก็เนี่ยต้องทำหน้าที่สอน ผู้ที่รับการสอนของเราให้ดีโดยการใช้ ความคิดพิจารณาให้เกิดเหตุเกิดผลที่ถูกต้อง ความปีติปราโมทย์ก็จะ เกิดขึ้นกับผู้ให้ ในขณะเดียวกันผู้รับ ก็จะรับประโยชน์ที่ควรได้รับด้วย ประเทศชาติก็จะมีความเจริญ นี่เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเลย การดำเนินชีวิตของทุกคนนี่เกี่ยวเนื่องกับ สังคมส่วนรวม เหมือนกันหมด ส่วนแนวทางในการปฏิบัติอาจารย์หรือครูผู้สอนศิษย์ ประการแรกต้องมีความเมตตาปรารถนาดี มีความยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาไม่บึ้งตึง ในเวลาสอน ทั้งในและนอกสถานที่ ไม่ใช่ว่าจะ ร่าเริงเฉพาะในห้องเรียน แต่ว่า ข้างนอกนี้ก็ต้องมีความเป็นครูอาจารย์ที่มีความเมตตา หรือไม่ใช่ว่าร่าเริงเฉพาะข้างนอกพอเข้าห้องเรียนห้องสอนก็ เอาจริงเอาจังหน้าบึ้งครึ่งหน้าบึ้งตึงครึ่งเครียดเกินไป อันนั้นก็ไม่ดีแต่ว่าต้อง มีความเมตตายิ้มแย้มแจ่มใส อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ให้ความ สนิทสนมกับศิษย์ตามควรแก่กาลเทศะ ฐานะ ไม่วางตัวว่า เหนือกว่า นี่บาง บางมีนะบางบาง บางครูที่ว่าวางตัวจนสูงเกินไป เคยเคยเห็นเหมือนกัน บางโรงเรียนนะไม่ต้องออกชื่อว่าที่ไหน เห็น เรียกใช้ลูกศิษย์เหมือนทาสรับใช้ <laughs> นะ แต่บางคน แต่นี่ในแง่ไม่ดี ถ้าไป ทำตัวเสมอลูกศิษย์เกินไปลูกศิษย์ก็ขี่คอมันก็ไม่เหมาะอีกเนี่ยความเหมาะสมกาลเทศะก็ต้องดู เนี่ย แล้วก็ สั่งสอนให้เกิดความรู้ ให้เกิดความรู้อย่างแท้จริงโดยเฉพาะ ให้ นักเรียนผู้เรียนเห็นความทุกข์ หรือว่าเมื่อเขามีความทุกข์ ก็ต้องปลอบประโลมให้กำลังใจ อ่านี่ประการแรกของพระพุทธเจ้าก็คือปิโยเป็นคนน่ารัก องค์ประกอบ ประการที่สองเรียกว่าคารุ คุณครูต้องมีความน่าเคารพ คนจะน่าเคารพได้มีความหนักแน่นได้ก็ต้อง มีศีลธรรมอย่างน้อยศีลห้าเป็นเบื้องต้น ศีลห้าเป็นเบื้องต้น ครูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแต่งกาย กิริยาวาจามารยาททุกอย่าง ต้องอยู่ในฐานะน่าเคารพ อันนี้เคยยกตัวอย่างว่า ถ้าครูสูบบุหรี่ดื่มเหล้า เมาหัวราน้ำ <laughs> ลูกศิษย์ไปเจอเขาก็จะไม่เคารพ ไม่น่าเคารพ แต่ถ้าครูนี่มีความน่าเคารพทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียน ที่บ้านสถานศึกษาเหมือนกัน อันนี้ก็จะทำให้ลูกศิษย์ มีความเคารพ อันนี้ต้องอยู่ที่การประพฤติวางตัว ประการที่สามภาวนีโย น่าเจริญใจน่ายกย่อง บุคคลที่น่าเจริญใจน่ายกย่องได้ต้องเกิดจาก คุณธรรมที่อยู่ภายในจิตใจ ซึ่งเรื่อง <coughs> ลักษณะเช่นนี้นี่ ไม่ใช่ว่าจะ สร้าง ขึ้นมาได้ด้วยผู้อื่นแต่ว่าความน่าเจริญใจนี้เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของผู้เป็นครูเองก็คือคุณธรรมที่อยู่ภายในจิตใจ อันนี้ลูกศิษย์จะรับรู้ได้ มันเป็นกฎแห่งกรรมเหมือนกัน ครูแต่ละคนแต่ละท่านก็มีลักษณะไม่เหมือนกัน แต่ใครที่มี คุณธรรมสูง โดยเฉพาะเรื่องของจิต เรื่องของสมาธิ ก็จะมีลักษณะ น่าเจริญใจน่ายกย่อง แล้วประการที่สี่วัตตา มีระเบียบแบบแผน ก็คือครูต้องเคารพกฎระเบียบก่อน เช่นการตรงต่อเวลา การใช้สิ่งของต่างๆลักษณะการดำเนินชีวิตของครูเป็นตัวอย่างเป็นแบบแผนที่ดี เวลาไปอบรมตัก ตักเตือนสั่งสอนศิษย์ เขาก็จะเชื่อฟัง เพราะเห็นว่าต้นแบบดีแบบแผนดี ก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้นี่รู้จักระเบียบแบบแผน ประการที่ห้าวจนคโม อดทนต่อถ้อยคำ อดทนต่อถ้อยคำต้องทำความเข้าใจว่า เด็กเดี๋ยวนี้นี่ต่างจากเด็กในสมัยก่อนมาก เด็กสมัยก่อนนี่เห็นครูเดินมานี่ ต้องก้มต้องประนมมือ ต้องมีความนอบน้อม เป็นที่รู้กัน แต่ว่าเด็กสมัยนี้บางครั้งบางทีเดินเฉียดเดินเฉียวครูก็ไม่ก้ม หรือไม่เคารพ อันนี้พูดในแง่ที่ไม่ดีนะที่ที่แง่ดีก็มีอยู่ เนี่ยเพราะฉะนั้นครูเวลาโดนกระทบกระทั่งต่อความรู้สึก ก็ต้องมีความอดทน หรือบางครั้งในห้องเรียน มีนักเรียนที่ถามคำถาม บางคนถามเพื่อเอาความรู้ แต่บางคนถามเพื่อ ล้อเล่น เพื่อลองภูมิอะไรครูก็มีเหมือนกัน ครูก็ต้องอดทนในลักษณะเช่นนี้ พร้อมที่จะให้การปรึกษา ให้ความรู้ให้คำแนะนำโดยไม่เบื่อไม่แสดงกิริยาอาการที่ฉุนเฉียวออกมา นี่เรียกว่าวชนคโมอดทนต่อถ้อยคำ ประการที่หก คัมภีรัญจกถังกตา แถลงเรื่องได้อย่างลึกซึ้ง คือหมายความว่า ครูต้องมีความรู้มากกว่าลูกศิษย์ เพราะว่าวิชาบางอย่าง มันยาก พอลูกศิษย์ถามนี่ครูต้องตอบให้ได้ ฉะนั้นทุกวันนี้ เขาก็เลยมี สาขาต่างๆที่แยกออกไปอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพ เรื่องของ ยากสุดน่าจะเป็น แพทย์ใช่ไหม แล้วก็วิศวะ วิทยาศาสตร์พวกนั้น บาง <laughs> บางอย่างนี่ ซับซ้อนยากในวิชาการ เมื่อลูกศิษย์ต้องการความรู้ครูก็ต้องอธิบายได้อย่างลึกซึ้ง หรือวิชาที่นอกเหนือจากการเรียน เช่นประสบการณ์ต่างๆความรู้รอบตัว นักเรียนถามคุณครูก็ต้อง อธิบายได้อย่างถูกต้อง ฉะนั้นข้อนี้ คุณครูต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ให้ก้าวทันกับความรู้หรือโลกที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว <laughs> ยิ่งยุคปัจจุบันนี้ คนสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็ว เผลอๆลูกศิษย์อาจจะมีความรู้ดีกว่าครูในบางเรื่อง ถ้าครูยัง ตามหลังหรือเชยล้าหลังลูกศิษย์เขาก็จะ ไม่เชื่อมั่นในปัญญาของครู ฉะนั้นคัมภีรัญจคถังจักตา จึงมีความจำเป็นสำคัญ ในเรื่องของความรู้ที่ลึกซึ้ง สุดท้ายประการที่เจ็ด โนจัตถานีนิโยชเย ข้อนี้สำคัญมาก ครูต้องไม่ชักนำศิษย์ไปในทางที่เสื่อม คำว่าเสื่อมก็คือ เรื่องของอบายมุขนั่นเอง ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนัน เกียจคร้านการทำงานคบคนชั่วเป็นมิตรเหล่านี้ ถือว่าเป็นทางเสื่อม ครูต้องไม่ไม่ชักนำในทางเสื่อมเหล่านี้ จึงจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ นะ แล้ววิธีการสอน ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ก็ทรงได้แยกลักษณะการสอนไว้ต่างๆเป็นต้นว่า บุคลาธิฐาน ยกตัวอย่างบุคคล ธรรมาธิฐาน ก็คือแสดงเรื่องของธรรมสัจธรรมความจริงให้เข้าใจชัดเจน ทีนี้ในส่วนของผู้สอน ลักษณะผู้สอนนี้ต้องมีปัญญา ถ้าพิเศษ ความจริงคุณครู ไม่ต้องมีลักษณะนี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้พูดถึงเรื่องของของพระ ในทางพระพุทธศาสนา แต่สามารถที่จะนำมาปรับประยุกต์ได้ เรียกว่าปฏิสัมภิทาสี่ประการ คือความแตกฉาน ในทางโลก อาชีพครูนี่ก็เรียกว่า ครูชำนาญการบ้างครูชำนาญการพิเศษอะไรบ้าง วิชาการพิเศษ เป็น รองศาสตราจารย์เป็นศาสตราจารย์ ด้านนั้นด้านนี้ แต่ในทางธรรมนี่พระพุทธองค์ก็ได้ทรงจำแนกเอาไว้ว่า ปฏิสัมภิทาคือความแตกฉานมีอยู่สี่ประการ ประการแรกก็คืออัตถปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในอรรถรู้ในความหมาย สามารถแยกแยะอธิบายขยายความออกไปโดยพิสดาร อธิบายเรื่องย่อพิสดารได้ นี่เรียกว่าอัตถปฏิสัมภิทา ประการที่สองเรียกว่าธรรมปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรม คือเข้าใจหลัก เข้าใจหลักธรรม เหมือน ถ้ายกตัวอย่าง ในการเรียน ธรรมศึกษานี่ เหมือนการเขียนวิชากระทู้ การเขียนวิชากระทู้ก็มีพุทธภาษิตบทตั้ง คำแปล อารัมภบทขยายความ เนื้อความ แล้วก็สรุป เนี่ย ธรรมปฏิสัมภิทาก็คือต้องเข้าใจทั้งหลักทั้ง เนื้อหา เข้าใจได้ชัดเจนหัวข้อได้ ชัดเจน สามารถสืบสาวจากต้นไปหาเหตุจากเหตุมาหาผลได้ ประการที่สามนิรุตติปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานใน ภาษา ก็คือ อาจจะรู้มากกว่าหนึ่งภาษา หรือเข้าใจศัพท์แสงได้ดี อธิบายศัพท์ภาษา ต่างประเทศ หรือ ภาษาที่มันมีลักษณะ คำที่มันซ่อนอยู่ในคำ นี่ฉลาดในการอธิบายศัพท์ภาษา ถ้อยคำบัญญัติต่างๆประการที่สี่ปฏิภาณเป็นสัมภิทา ปฏิภาณก็คือมีไหวพริบคิดไวคิดทันการ ภาษาปัจจุบันก็เรียกว่าภาษาวัยรุ่นปัจจุบันเรียกว่าเอาอยู่ เมื่อมี มีนักเรียนหรือว่า ผู้เรียนลูกศิษย์ มาถามอะไรที่ยากๆ แต่ว่าครูต้องมีไหวพริบปฏิภาณในการ ตอบหรือแก้ปัญหานั้นได้อย่างชัดเจนได้เหมาะสมเข้ากับกรณีหรือเหตุการณ์นั้นๆได้ เรียกว่ามีปฏิภาณเป็นสัมภิทา ส่วนบุคลิกลักษณะ ของตัวผู้สอนหรือครู จะทำให้ลูกศิษย์มีความชื่นชมยินดีพอใจได้นี่ ต้องประกอบด้วยลักษณะสี่ประการด้วยเช่นกัน คือประการแรกรูปปมาณิกา ลูกศิษย์บางคนนี่ เห็นครูหล่อครูสวย ก็เป็นที่ดึงดูดใจนะ หมายถึงว่า รูปร่างบุคลิกหน้าตาดี เคยเห็นในโลกโซเชียลใช่ไหมบางโรงเรียนนี่ คุณครูหนุ่มสาวหล่อสวย สามารถดึงดูดนักเรียนให้เรียนได้ทุกคาบเต็มชั้นเต็มห้องเรียนไม่มีการโดดการขาดเรียน นี่คือ เด็กหรือว่าผู้เรียนชอบ <coughs> รูปร่างหน้าตาของครู ก็มีผลเหมือนกัน <laughs> ในการดึงดูดผู้เรียน ในทางศาสนาก็เหมือนกับพระคุณเจ้าในสมัยพุทธกาล ผู้ที่มีรูปงามก็ทำให้ อุบาสกอุบาสิกาสนใจฟังธรรมเหมือนกัน เพราะว่ามีบุคลิกลักษณะสวยงามงดงาม ประการที่สองก็คือโกสัพพมานิกา อันนี้เรื่องของเสียง คุณครูบางท่านนี่ มีเสียงไพเราะน่าฟัง ฟังแล้วเข้าใจฟังแล้วน่าติดตาม ก็เป็นเรื่องจริงนะท่านฟัง เหมือนญาติโยมฟังรายการวิทยุมานาน บางรายการผู้จัดผู้ดำเนินรายการดีเจบางท่านนี่ เสียงเพราะเสียงน่าฟัง ไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงรายการข่าว หรือรายการต่างๆบุคคลที่ มีโกสัพพมานิกาเสียงไพเราะ ก็จะทำให้ผู้ติดตามรับฟังนี่ฟังไม่เบื่อ ก็สามารถ ดึงดูดนักเรียนให้สนใจได้ เปรียบเสมือนกับ ญาติโยม ฟังเพลงเพลงมันมีหลายแบบหลาย ลักษณะใช่ไหมหลายทำนอง คนชอบลูกทุ่งก็ไปแบบหนึ่งคนชอบเพลงป๊อปก็ไปแบบหนึ่งคนชอบเพลงร็อกก็ไปแบบหนึ่งเพลงแจ๊ส อะไรต่างๆนานา เนี่ยก็เรื่องของเสียงสามารถดึงดูด ให้คน รับความรู้สนใจได้ ประการที่สาม ลูกัปปมานิกา อันนี้หมายถึงว่าสมถะเรียบง่าย ภาษาพระเรียกว่าปอนปอนเศร้าหมอง อันนี้ อาจจะ ถ้าทุกยุคปัจจุบันอาจจะขัดกับข้ออื่นใช่ไหม ถ้าครูแต่งตัวมอมแมมเศร้าหมองปอนปอนนี่บางที มันอาจจะไปขัดกับข้อต้นที่กล่าวมาข้อแรก แต่ความเศร้าหมองนี้ หมายถึงว่าไม่ใช่สกปรกนะ คืออาจจะมีเหมือนกันข้อนี้ก็ได้ผลเหมือนกันสำหรับ ลูกศิษย์ที่เห็นครูอาจารย์ ครูหมายถึงว่าครูลักษณะนี้ อาจจะเป็นครูที่ ไม่หวือหวา เป็นครูที่เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นครูที่แบบรู้จักพอเพียง อย่างเช่นว่า ไม่อือหืม ไม่สร้างหนี้สร้างสินไม่ โอ้อวดตัว และไงว่าบางที่มาโรงเรียนกี่รถเครื่องรายมา <laughs> อันนี้น่าสงสัยหรือว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวก็ใช้ของที่เรียบง่าย หรือคุณครูบางท่านนี่น่าน่าศรัทธาในข้อนี้นะ ก็คือบางท่านนี่ คดข้าวห่อ มาทานที่โรงเรียนเพื่อเป็นการประหยัด เนี่ยตรงเนี้ย บางครั้งลูกศิษย์เห็นคุณครูใช้ชีวิตแบบ สมถะเรียบง่ายก็เกิดความศรัทธาในตัวครูเหมือนกันนะ ปอนปอนง่ายง่าย สบายสบาย ประการที่สี่ ธรรมปมานิกา ลักษณะนี้ก็คือมี ปัญญาดี ฉลาดในการสอนรู้เรื่องธรรมเรื่องอรรถได้ชัดเจน ก็ทำให้เรียกความสนใจศรัทธาจากผู้เรียนได้มาก นะนี่ที่กล่าวมา โอ้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังพูดเพลินๆก็ ก็ต้องต้องลาอีกแล้ว ความจริงคุณธรรมของความเป็นครูนี่มีอีกมากแต่เวลาไม่พอ เอาเป็นว่า พรุ่งนี้ค่อยมาต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ขออนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะอยู่ใน ฐานะใดก็ขอทำหน้าที่นั้นให้ดีมีความสุขในทุกๆวัน เจริญพร สุจิปุลิ วินิมุตโต กถังโส บัณฑิโตภเว สุจิปุลิสุสัมปันโน บัณฑิโตติปวุจจติ